สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี อุ๋งอิ๋ง มื้อนี้ก็ มีเรื่องด่วนแต่บ่ด่วนสำหรับผมเพราะหยังครับ ผมมาเว้าซ่า <laughs> เรื่องเกิดตั้งแต่เมื่อคืนแหละครับเรื่องมันเหตุเกิดเนาะเมื่อคืนนี่เนาะก็เกี่ยวกับหยังเนาะพี่น้อง ไผฮู้แน่เนาะครับ มันก็มีข่าวเกิดขึ้นเนาะเกี่ยวกับวงหมอลำนะครับพี่น้องเอ้ย บ่คิดบ่ฝันว่ามันสิเกิดเรื่องแบบนี้เนาะ เฮาก็ เคยได้ยินเคยเว้าว่าเป็นหยังเกิดวงนั้นวงนี้ถึงบ่รับ เอ่อฝั่งซ้ายมาจังซี่เนาะอ่า บ้านฝั่งซ้ายมามาเล่นนำจังซี่เนาะ ก็มื้อนี้ก็มันก็เฉลยแล้วเด้อครับพี่น้องมันตกลงก็คือเฉลยแล้ว ก็คือกลายเป็นว่า ก็มีวงวงหนึ่งเนาะมันก็เล่นอยู่บ่บอกบ่เว้าวงหรอกครับฮู้แต่ว่ามี ข่าวออกมาว่า จากช่องหยังอะ สาม เอส ติครับ ว่ามี หมอลำจากฝั่งซ้ายเฮาเนี่ยนะครับมาเล่น ประมาณ สองสาม คนนี่แหละครับมาเล่นอยู่ในวงอีกวงหนึ่งนั่นน่ะแล้วก็เป็นเป็น กลุ่มปิดอีกเนาะ ก็คือคือว่าง่ายๆก็ ถูกตำรวจ รวบโตแล้วครับพี่น้อง ข้อหาหยังครับ ข้อหาก็คือบ่มีใบเฮ็ดงานบ่มีนั่นแหละครับบ่มีใบการการแสดงนั่นแหละครับแต่มีใบเข้าประเทศไทยแต่บ่มีใบรับรองการแสดงนะครับพี่น้องเอ้ย ที่เว้าเนี่ยบ่แม่นว่าหยังดอกครับสิเว้าถึงเรื่องที่เกิดขึ้นตั้งแต่ ปุ่นปิดวงปีที่แล้วเนาะ ที่มีวงสาวน้อย แล้วก็มีมีคนคนหนึ่งอ่ะอยู่ฝั่งซ้ายเนี่ยสิว่าสิมาสมัครนั่นแหละครับ เป็นหยังถึงว่าถึงจุดนี้ครับ ก็คือจุดนั้นมือนั่นน่ะเนาะเว้าง่ายๆก็ก็คนก็ด่าวงสาวน้อยด่าบอสโจเนาะ ด่าหลายครับด่าจนแบบเมื่อคำสิว่าว่าจังไหนเลยมือนั้นว่าบอสโจก็เมื่อจักสิว่าจังไหนก็แต่บอสโจก็นิ่งนิ่งอีหลีครับนิ่งหลายนิ่งบ่บ่ตอบบ่โต้ว่าไปนะครับก็ให้ไผสิเอาไปก็ว่ากันไป ก็คือง่ายๆก็คือมือนั่นน่ะเนาะ เอฟ ซี บางส่วนบางคนเขาหาว่า บอสโจคือบ่รับ เขาสามารถตั้งแต่ไกลอ่ะ มาอยู่มาย่างตั้งแปดกิโลสิเนาะพี่น้อง <laughs> ก็คือย่างตั้งแต่แปดกิโล บ่สงสารเขาแน่บ่ว่าคน บ้านใกล้ๆกับบ้านติดกันว่าสิเนาะ คือมือนั่นก็คือคนก็ไปเว้าบอสโจหลายคักครับพี่น้องโอ้ยผมก็ขับรถไปนำเด้อครับเว้าไปนำเพราะว่ามันก็คันบ่ขับก็บ่มีเวลาเว้า <laughs> คือมื้อนั้นน่ะก็คือคนไปว่าบอสโจหลายคักเนาะ เป็นยังไงครับมื้อนี้ผลมันออกมาแล้วครับว่าเป็นหยังบอสโจถึงบ่รับอ่าเป็นหยังบอสโจถึงบ่รับมื้อนั้นนี่แหละครับสาเหตุ คือทุกคนน่ะเฮาน่ะเนาะเอาง่ายๆอ่ะคนเฮาเนี่ยตั้งวงหมอลำใหญ่ขนาดนี้แล้ว คันบ่ปรึกษาคนอื่นคันบ่ฮู้เรื่องเล่าวเนี่ย เขาก็บ่ได้ ตั้งใหญ่มาขนาดนี้แหละครับ ก่อนสิเขาสิตั้งก่อนที่เขาเอาคนมาเขาต้องคิดรอบคอบแล้วครับพี่น้อง สิเอาฝั่งซ้ายมาเฮ็ดหยังถึงสิได้อะ เฮ็ดหยังได้แน่จังซี่เนาะบ่แม่นว่าเฮ็ดงานบริษัทเด้ครับเฮ็ดงานบริษัทก็ต้องมีใบรับรองบริษัทเด้ครับว่า เจ้าเฮ็ดงานอยู่นั่นแล้วก็มีใบรับรองของจากแรงงานว่าเจ้าเฮ็ดงานอยู่บริษัทนี้ มันต้องมีซุหม่องครับเพราะว่ามันหยัง คนมัน อยู่คนละประเทศว่าซั่นเถาะ มันต้องมีใบรับรองเฮ็ดงานมันต้องมีใบรับรองเป็นนักร้องเป็นหยังนี่ซะต้องแล้วก็ต้องมามาเพราะหยังอาจจะเป็นแบบว่านักร้อง มีอยู่อยู่ฝั่งซ้ายเฮาเป็นนักร้องอยู่พุ่นแล้วอ่า มาก็มีใบรับรองว่ามารับเชิญจังซั่นสิมันแม่นบ่มันมันก็บ่เป็นหยังครับคันมาแบบแล้วมาเล่นแบบบ่ได้มารับเชิญคือตั้งใจมาเล่นอยู่ในวงนี้แล้วมันบ่ได้ครับพี่น้องมันก็ต้องโดน โดนข้อหาจังซี่ล่ะครับเจ้าก็มีแต่ บัตรเข้างานไอ้เข้าเข้าเข้า เข้าประเทศว่าซั่นเถาะแต่บ่มีบัตรเฮ็ดงานนั่นแหละครับพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะ คือคือสิว่านี่คือว่าคนที่ว่าบอสโจมื้อนั้น เป็นจังไดครับมื้อนี้ ทุกคนสิว่าจังไดครับ ว่าบอสโจคือบ่รับมื้อนั้น นี่แหละครับผลที่ว่าบอสโจบ่รับก็คือนี่คือผลมันเกิดขึ้นแล้ว เกิดขึ้นกับวงอื่นดีครับดีที่เกิดขึ้นกับวงอื่นครับคันมื้อนั้นน่ะ บอสโจรับพี่น้องสิเกิดหยังขึ้น บอสโจก็สิโดนว่าอีกครับ หมอลำวงใหญ่ขนาดนี้ คือรับคนมาบ่เบิ่งแน่บ่ว่าซั่นนี่เนาะ มันเฮ็ดจังได๋บ่เบิ่งแน่บ่ว่าสิถูกต้องหรือบ่ถูกก็ซั่นอ่ะบอสโจก็สิโดนด่าอีก เอฟ ซี ก็สิซ้ำเติมอีกนั่นล่ะครับพี่น้องแต่มื้อนี้ เฮาสุคนฮู้แล้วนะครับว่าเป็นหยังบอสโจถึงบ่รับมื้อนะมื้อนั้น ก็คือ เหตุผลก็คือนี่แหละครับครับเกิดขึ้นจังซี่แหละครับพี่น้อง ก็จังไดมื้อนั้นคนที่ว่าบอสโจก็ก็มาเบิ่งมาแนมอ่ะคอยมาเชียร์บอสโจไม่ให้กำลังใจบอสโจที่ว่าเฮ็ดและถูกต้องแล้วครับจังไดเฮาก็ ชอบแออวงสาวน้อยชอบอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่แล้วจังไดก็คอยมาเบิ่งมาเชียร์อีหล่าอุ๋งอิ๋งอ่ะบลละกับบอสโจต่อไปนะครับพี่น้องนะนี่แหละครับเหตุผลที่ว่าเป็นหยังบอสโจถึงบ่รับ ขันเกิดมือนั่นบอสโจรับเหตุมันสิเป็นยังไงครับ ก็เบิ่งเอาครับเบิ่งเอาข่าวที่ออกมาว่าเหตุมันเป็นยังไง แล้วแหงเป็นนักวงดังอีกนะครับพี่น้อง วงดังอะไรอีหล่าอุ๋งอิ๋งเขาอยู่น้ำสิ โดนรวบสิเนาะโอ้ยว้าวอีหลีเอาแต่อีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮาน่ะก็คนก็ติดตามแล้วคนก็สุดยอดแล้วครับพี่น้องบ่ต้องเอาคนฝั่งซ้ายมาสั่งให้ที่ว่ามา เอฟ ซี กับมาทะเลาะกันคือมือนั่นนี่ก็ คือมีปัญหาคือมือนั่นน่ะคือบอกง่ายๆก็คือถูกต้องแหละครับที่บอสโจบ่รับมือนั่นมือนี่ก็เห็นผลแล้วเนาะครับพี่น้องเนาะ จังใดก็คอย เบิ่งคอยเชียร์สาวน้อยเพชรบ้านแพงอีหลาอุ๋งอิงเฮาคือเก่านะพี่น้องแล้วก็อย่าลืมมาติดตามผมในเด้อแท็กซี่เน็ตชาแนล มื้อนี้ก็ บ่มีหยังหลายครับเพราะว่า ว่าไปหลายอย่างก็ มันสาเหตุที่ผมต้อง บ่คนบ่ค่อยเบิ่งอ่ะคือ ลิขสิทธิ์แหละครับ มิน่าเนาะเนาะเห็นที่มีคนอื่นเขาย่านว่าเรื่องลิขสิทธิ์เนี่ยผมก็บ่ฮู้เนาะตอนนี้ผมก็คือสิย่านคักคือกันละละเพราะว่าหยัง ติดลิขสิทธิ์มานี่บ่มีคนเบิ่งเลยครับจากที่ว่ามีคนเบิ่งสองร้อยอะเป็นพันหนึ่งสี่นะครับแห่งถ้ามีเรื่องจังสี่เนี่ยคนสิเบิ่งหลายครับแต่มื้อนี้จังใดก็ค่อยมาติดตามติดเบิ่งให้ผมแน่เด้อครับพี่น้องเอ้ยเสียงแหบแล้วมื้อนี้เสียงดังแห้งเพราะหยังขับรถนำเว้าไปนำอยากให้ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งได้ฟังได้ฮู้สาเหตุหยังว่าบอสโจถึงบ่รับมื้อนั้นมื้อนี้ผลมันก็ออกมาแล้วครับบ่มีหยังหลายครับขอบคุณครับ